สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่ค่ะวิธีการกวนมะขามของย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงก็ไปกรีดยางมาแล้วนะคะ แล้วก็นอนพัก นอนพักแล้วก็ให้อาหารไก่แล้วก็มากวนมะขามนะคะ นี่ค่ะ เราจะต้มมะขามนะคะ ให้เปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้มมะขามให้เปื่อยนะคะ พอต้มมะขามให้เปื่อยแล้วย่าก็จะเอาน้ำตาลลงนะคะ น้ำตาลที่เตรียมไว้นะคะ มะขามหนึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลสองกิโลนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ คือสองส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะได้รสอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้มมะขามจนเปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะน้ำตาลทรายสองกิโลต่อมะขามหนึ่งกิโลนะคะ มะขามนี้ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างมะขามแล้วก็เอามาต้มนะคะล้างน้ำมะขามแล้วเราก็เอามาต้มให้มะขามเปื่อยแล้วก็เอาน้ำตาลลงนะคะ แล้วเราก็กวนนะคะ กวนน้ำมะขามกับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ ให้แตกอีกรอบนะคะ มะขามยังไม่แตกเลย เราจะกะเอาประมาณนี้นะคะ ทีแรกเราก็จะล้างมะขามก่อนนะคะ พอเราล้างมะขามแล้วเราก็เอามะขามมาต้มค่ะ ต้มให้มะขามเปื่อยนะคะ แล้วเราก็น้ำตาลลงนะคะ เราจะไม่ใส่กะทิหรอกค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะไม่เปื่อย ตัวไหนไม่เปื่อยแล้วก็เลือกออก ก็คงจะ คงจะพอดีค่ะ ดูที่รสชาติที่ชิมนะคะ รู้สึกว่าพอดีนะคะ ไฟก็ใช้ไฟอ่อนๆนี่แหละค่ะ อืม รสชาตินี้พอดีพอดี พอล้างนะคะ ล้าง ล้างมะขามสามน้ำนะคะ ล้างก่อนค่ะ ล้าง ล้างเทน้ำนะคะ ล้างเทน้ำ ล้างเทน้ำ สามน้ำ แล้วเราก็เอามาต้มค่ะ ต้มให้มะขามเปื่อย เปื่อยแล้วเราก็ใส่น้ำตาล แล้วเราก็เคี่ยวอีกรอบหนึ่งนะคะ เคี่ยวอีกรอบหนึ่ง ให้เนื้อมะขามกับ น้ำตาลเข้ากันนะคะ ตอนนี้มันก็ยังไม่เข้า มันเข้ากันแต่มันก็ยังเหลวอยู่นี่ค่ะ มันยังไม่แตกหมดเลยนะคะ เราก็ต้อง เคี่ยวอีกนะคะ เคี่ยวอีกนะคะ เราก็ใช้ ตอนนี้ไฟเรายัง ไฟเรายังอ่อนอยู่นะคะ ไฟเรายังเพิ่ง ใส่เติมถ่านนะคะเพิ่งเติมถ่าน ไฟยังไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วนะคะก็รอให้มันเย็น รอให้เย็นนะคะแล้วเราก็กรอกใส่กระปุกนะคะนี่นะคะ ใส่กระปุกใหญ่มากเลยนะคะกิโลกว่าเลยนะคะ ดูสิชั่งให้ดู กิโลกว่าเลยนะคะ นี่นะคะแต่เราจะทำกิโลหนึ่งนะคะ ค่ะเราจะทำหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะก็
นี่นะคะ เราก็มาเยี่ยมบ้านย่าหนิงอีกแล้วนะคะย่าหนิงก็
นี่นะคะ กวนมะขามนะคะ
วันนี้ย่าหนิงก็ กวนมะขามเช่นเดิมนะคะแม่ถิ่นกวนย่าหนิงก็อยากจะกวนบ้างเนาะอ่ะแบ่งมาให้ย่าหนิงกวน
นี่ ใช่ จ้า
แจกเพื่อนๆเนาะอยากให้ยายลองเนาะ
ใช่ ค่ะแล้ว
ย่าหนิงบอกว่าจะให้ยายลอง
เออกวนไปให้ยายลองมั่ง แบ่งให้เพื่อนมั่งขายมั่งนะคะ
อื
ขายด้วยนะคะค่ะนี่ค่ะก็กระปุกละร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ
มนี่นะคะย่าหนิงก็ ดู ดูวิธีของย่าหนิงนะคะ
ขายด้วยนะคะ
ของแม่บุญถิ่นกับย่าหนิงใครจะอร่อยกว่ากันเนาะ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าย่าหนิงเขาบอกว่าไม่ใส่มะพร้าวเดี๋ยวมันจะเสียเนาะ
จะล้าง ค่ะย่าหนิงไม่ใส่มะพร้าวนะย่าหนิงจะล้างล้างสามน้ำ
อืม อืม
ล้างมะพร้าวล้างไม่ได้ต้มนะล้าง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 แล้วก็เอาอะไรเยื่อมันออกนะแล้วที่เปลือกมันอะไรที่มันเศษที่มันเข้า
อืม
ก็เอาเลือกเลือกแล้วก็ล้างแล้วก็เทน้ำล้างแล้วก็เทน้ำทิ้งสามน้ำแล้วก็เอามากวน
อืม
ก็มันก็เหมือนกับต้มเลยนะ มันไม่เปรี้ยวนะ
โอ้เนาะ
จ้า
ก็เดี๋ยวแม่บุญถิ่นก็จะเรียนแบบย่าหนิงบ้างเนาะต่อไปแม่ถิ่นก็จะไม่ใส่แล้วมะพร้าวเนาะ
จ้าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าใส่มะพร้าวมันจะทำให้เนาะมาถึงก็จะกินไม่ได้นานนะคะ
อ่า ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะร้อยห้าสิบนะคะกระปุกร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะศูนย์แปดเจ็ดแปดหกหนึ่งสามเก้าแปดหกค่ะสวัสดีค่ะ